ผมร้อยฮะ กลับมาสู่ช่วงที่สองของเที่ยวกับธรณ์ครับวันนี้ จบรายการนี้อย่าลืมนะฮะชมศาสตร์พยากรณ์กันต่อ
ตามสบาย
นะครับทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์นะฮะบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งเนี่ยจะเป็นเที่ยวกับธรณ์นะฮะหลังจากนั้นบ่ายสามครึ่งมันจะถึงสี่โมงครึ่งจะเป็นศาสตร์พยากรณ์ศาสตร์พยากรณ์นี่จะสดบ้างเทปบ้างไงติดตามกันดูถ้าเมื่อไหร่สดเนี่ยส่งคำถามผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้นะฮะแต่ถ้าจะแนะนำติดชมรายการตรงนี้นะครับเข้าไปที่เฟซ
ตู้บนเก้าเก้าเก้า
<laughs> โอ้โห
เออเขียนไปที่ตู้สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
ตู้ปนเก้าเก้าเก้าแล้วก็โน้ตไปว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาสับสนในชีวิต
มีสปชท่านหนึ่งแอบไปรับงานโทรทัศน์
ไม่ได้แอร์ผมเป็นวิทยากรพี่ได้เป็นผู้ดำเนินรายการเป็นเจ้าของรายการไม่รู้เหรอ
อืม
อ๋อเหรอฮะ
เออ
โอ้ขออภัยฮะงั้นผมพูดแทรกไปตั้งเยอะเชิญพี่เล็กฮะ
เดี๋ยวไปเที่ยวกาลาปากอสกันครับ
นี่ไม่สั่งได้ด้วยเอาเลยกระปกรณ์เลย โอ้นก นกอัลบาทรอสนะครับคุณผู้ชม
อ่า
นกอัลบาทรอส นกอัลบาทรอสเป็นนกทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกพี่เล็กเก่งเนี่ยเอา
ไม่
ครับพี่เล็กเป็นเจ้าของรายการก็คุยหน่อยฮะ
มันยังไงครับ
หรือว่ามันเป็นหน้าที่วิทยากรที่จะต้องอธิบาย
โอ้โหงงดานอยู่ดีจะให้พูดเรื่องอัลบาทรอส
ทำไมอ่ะ
ก็บินรอบโลกได้หลายรอบครับ
<laughs> โอ้ยนี่ออกไข่ออกไข่เอาฟักไข่ไม่พี่เล็กดูดีกว่าผมอีก
นี่นี่ฟักไข่ฟักไข่ เออ นี่ฮะ
ว่าจะมั่วเมคมั่วว่ามันออกไข่ได้เลย นะฮะ
เออ
เห็นไหมตัวเมียฮะตัวเมียเราสามารถ แบ่งได้ว่าเป็นตัวเมียแน่นอนเพราะว่าตัวผู้มันก็ชิ่งมานานแล้ว อืมเพราะงั้นตัวเมียทำไมมันต้องลุกขึ้นมาจากไข่ก็เพราะว่า
ต้องพลิกไปเรื่อยๆครับ
มันเมื่อยก้น มันถึงกลับด้านไงไม่เล็กไม่เห็นเลย
ครับ
อ่าเห็นไหมตอนนี้นะฮะเพราะไข่นกอัลบาทรอสจะเห็นได้ว่าใหญ่มากใหญ่เท่าไข่ห่าน
อือฮึ
ส่วนนี้อันนี้เป็นช่วงที่นกตอนที่ผมไปเนี่ยเป็นช่วงที่นกต่างๆเออลืมไปเลยเออนี่นกบูบี้ครับกำลังกกไข่เหมือนกันเออคุณผู้ชมถ้าเกิดสนใจคุณผู้ชมสามารถเข้า Facebook ผมนะครับแล้วก็ follow ผมแล้วผมจะให้บัตรฟรี บัตรอะไรบัตรก็คือบัตร ดูหนัง
อ๋อนึกว่าบัตรดูสปชประชุม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้อง
หนังของสิงห์เนี่ยฮะอืมน่าสนใจมาก
จะฉายรอบเดียวครับคุณผู้ชมพันที่
โอ้
อ่าเหมาลงที่พารากอนอะไรสักอย่างที่รับลงได้ พัน
เมื่อไหร่ครับมีฉายฉายวันไหน
พันคนฮะ นั่นเห็นหัวลุงนงไม่เป็นไร
โผล่ด้านอ้าวด้านข้าง
ฉายเขาบอกว่าต้นเดือนธันวา
อ๋อคง
น่าจะก่อนวัน
ทันทันทัน
น่าจะก่อนวันวันวันพ่อ
อือหือ พอดูรายการนี้ยังขอทัน
นะครับ ดูรายการนี้ยังขอทานแต่ต้อง add เฟซมาก่อน
อือฮึ
นะฮะ
คนยังไม่ออกเลยอาจารย์
อ่า พูดถึงตัวอะไรพูดถึงพี่ติ๊กหรือพูดถึง
ตัวลูกนกลูกนก <laughs> พี่
นก
ลูกนก
อ๋อลูกนกใช่ไหม ลูกนกน่ารักดีออกเห็นไหมอย่างแรกสุดเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตลูกนกเนี่ยมันจะกลืนสีกลืนทำไมอ่านกนี่เป็นบูบี้นัสกาบูบี้นะฮะนี่บูบี้มีสามชนิดนี่เป็นนัสกาจะเห็นว่าเขาทำรังบนพื้นเพราะว่ามันขี้เกียจในข้อแรกข้อที่สองคือมันหากิ่งไม้มันยากกาลาปากอสไม่ค่อยมีกิ่งไม้เพราะฉะนั้นลูกของนัสกาบูบี้เนี่ยจะเห็นสีเห็นไหมสีมันกลืนพี่เล็กมันจะดูขณะที่พ่อแม่ไม่ต้องใช้สีกลืนแล้วเพราะว่ามันตัวใหญ่แล้วมันไม่กลัวอะไรที่จะมาจัดการกับมันอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกนกก็พอเวลาพ่อแม่ไปลูกนกอยู่ สีก็จะกลืนแม้กระทั่ง blue foot บูบี้เนี่ยสีฟ้าตอนที่เท้าเนี่ยจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมันจะผสมพันธุ์
อ๋อสีจะออกตอนพร้อม
คือคือต้องไม่คือเลยช่วงวัยเด็ก
อืม
ช่วงวัยเด็กนี่จะขนอุย
อืมอืมอืมอ๋อ
ตีนดำ เพราะเปลี่ยนขนกลายเป็นตีนขาวเนี่ย
อืม
เอ้ยกลาย
สีสีฟ้า
กลายเป็นตีนฟ้าเนี่ยขนก็จะเรียบส่วนนี้เป็นแมวน้ำหินผา แมวน้ำหินผานี่จะกระโดดตามหิน
อ๋ออยู่ตามหน้าผาตามหิน
ก็นี่ไงพี่เล็กไม่เห็นนะมันจะพิสดารแมวน้ำกาลาปากอสมีสองชนิดนะครับชนิดหนึ่งเนี่ยเป็นแมวน้ำที่พบทั่วไปที่น้องคริสไปเล่นด้วย
อ่าฮะ ตามหาดทรายตามอะไรอย่างงี้
อ่า ใช่ส่วนอันนี้เป็นนกเรือเป็นน้ำหินนะฮะจะกระโดดขึ้นไปตามหินเป็นพวกเขาเรียกว่า
อืม อืม
cliff hanger
อ่าไต่หน้าผาอืม
ไต่หิน เห็นไหมมันจะไต่ไปแล้วก็ตัวเล็กหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดตัวใหญ่มันก็จะตกมามาขนจะขนจะ ยาวหน่อย แต่มองไม่เห็นเพราะว่ามันลงน้ำมันเรียบ
มันเรียบอืม
นะฮะซึ่งแมวน้ำพันธุ์นี้น่ารักฮะผมชอบมันจะกระโดดตามหิน หินพวกนี้เนี่ยก็จะสูงประมาณสักสิบห้าเมตรส่วนนี้เป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมเมื่อกี้ผมพูดถึงแมวน้ำสองแบบนี้เป็นแบบ
โอ้ อ่า
แบบสิงโตทะเลกาลาปากอสที่ตัวจะใหญ่กว่าแมวน้ำหินผาประมาณสักสองถึงสามเท่า
โอ้
ไอ้ตัวนั้นตัวเล็กพี่เล็กมันโดดขึ้นไม่ขึ้นอ่าอันนี้จะอ้วนใหญ่แล้วก็จะนอนกลิ้งไปเรื่อยๆนะไอ้พวกตัวนั้นก็จะไปหมอบตามหินไม่พบตามหาดทรายนะจะพบเฉพาะหาดหิน
อืม อืม
หินที่เป็นหน้าผาสูงๆนะฮะส่วนไอ้ตัวไอ้ตัวนี้จะอยู่ตามหาดทรายลูกมันเนี่ยน่ารักมากเลยมันจะเป็นตามแอ่งน้ำเห็นไหม
ครับ อ่าฮะ
แอ่งน้ำเล็กๆเสร็จแล้วมันก็จะมาเล่นน้ำในแอ่งน้ำบางทีก็มีแม่เข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะมันก็จะว่ายกันด็อกแดกด็อกแดกอยู่ตามแอ่งน้ำเราเข้าไปดูใกล้ๆได้นะฮะอ่า
อ๋อ อ่าฮะ
<coughs> ลูกพวกนี้เนี่ย ช่วงที่แม่ออกไป อยู่
หากิน
หากินในทะเลเนี่ยลูกก็ร้องพยายามจะรอแม่มันหิว
อ๋อฮะ
พอแม่ขึ้นมามันก็ดูด
อืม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 
นะนะฮะเป็นเทคนิคดูดนมของลูกแมวน้ำจะเห็นได้ว่าพอแม่ขึ้นมาเมื่อไหร่ลูกดูดทันทีเนื่องจากพวกแมวน้ำเนี่ยมันต้องกินนมเยอะนมแมวน้ำมันดีนะฮะสู้น้ำมันมะพร้าวได้
อืม ไขมันเยอะ
อืม
เคยกินยัง
อืม ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้มันถ้าตอนถ่ายอยู่นี่ก็เตะมันออกไป
<laughs>
ไม่เร็วเหมือนกันนะกินนมแมวน้ำ
อืม
เออ
เออคิดลืมคิดว่ะ
ไปไม่ไม่ไม่ลองทำเป็น product ออกมา
เออจับ
ขวดเล็กๆก็ได้แล้วขายแพงๆเออ
เออจะจะแมวน้ำมาคั้นนมเนี่ย
ใครจะไปรู้ว่ามันเป็นนมแมวน้ำ
มัน
ก็ต้องบอก
มันไม่ใช่วัวนะมันกัดนะ
เออไม่เป็นไร
ไปคั้นนมมันนะ
เราก็เอานมวัวใส่เข้าไปแล้วก็แปะรูปแมวน้ำ
อืม
อ๋อเหมือนกับนมบางยี่ห้อที่บอกว่ามาจากญี่ปุ่น
อืม
อ่า
เกาะนั้นเกาะนี้แล้วก็จริงๆทำแถว
อืม สระบุรี
อืม
อืม
จะไปยากอะไร
อันนี้เป็นแมวน้ำลุย
อันนี้จะไล่จะไล่ ใครถ่ายกัน
แมวน้ำถ้าเกิดเป็นตัวพ่อเป็นตัวใหญ่ๆนะครับตอนต้องสังเกตเอาเองอันนี้มันเป็นจ่าฝูงจ่าฝูงแมวน้ำสร้างฮาเลม
อืม
โอ
ฮะ
้
<coughs> ฮาเลมก็คือจะมีลูกเอ้ยมีเมีย
มีตัวเมียหลายตัว
อาจารย์อยู่ใกล้ๆมันตัวจริงๆมันมันมันน่ารักไหมมันน่าฟัดไหม
ก็ถ้าเกิดลูกมันน่าเตะนะ
น่าน่าฟัดใช่ไหม <laughs> อย่าเรียกว่าน่าเตะดิ
อ่าอ่า เหมือนกันนะลูกหมาผมก็ชอบ
แต่
เอ่อ ตัวลูกน่ารักฮะตัวลูกน่ารักแต่ถ้าเกิดไอ้ตัวใหญ่ๆจริงๆมันก็น่ารักอ่ะมันก็อ้วนเหมือนหนอนนะไม่รู้สึกอ่ะ
อ่าฮะ อืมฮึอืมฮึ
เออนี่เห็นไหมแล้วลูกก็กินนมจวบจวบจวบมันมีเสียงดูดด้วยนะ
อย่างนี้ อย่างนี้ถ้าเราไปใกล้ๆแล้วไปฟัดมันมันมันกัดเราไหม
กัดดิฟันมันคมจะตาย
มันหันมาจูบ
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยจริงๆมีเสียงซีดด้วย
เฮ้ย
ไอ้ตัวนี้หย่านมแล้ว
โอ้ขนาดอ๋อ
มันพยายามลูกพยายามจะเปลี่ยนหัวนมไปรอบๆจะสังเกตได้เรื่องหนึ่งก็คือแมวน้ำไม่ได้มีสองหัวนมเหมือนคน
อืม อืม คล้ายๆแบบเป็น
หมา
หมาเป็นลาว
ใช่ นะฮะ
มีหลายหลายเต้า
อ่ามีหลายมีหลายหัวนมเพราะฉะนั้นลูกก็จะเปลี่ยนหัวนมไปเรื่อยๆพยายามจะดูด
อืม
อืมซึ่งจริงๆดูดเท่าไหร่ก็นมไม่ออก
เพราะว่ามันหมดไปแล้วใช่ไหม
เอ่อมันก็เหมือนคนนะฮะมันมีช่วงอ่าหย่านม
อืม
นะฮะ
อืม
สังเกตขนไม่ใช่ขนว่ะหนวด
นวด
หนวดแมวแมวน้ำจะเห็นว่าหนวดยาวมากเพราะว่าแมวน้ำเนี่ยเวลา จับสัตว์น้ำกินจับกุ้งกินเนี่ยอะไรเนี่ยต้องใช้หนวดช่วยในการรับ
อ๋อสำหรับไอ้
ความรู้สึก
อ่าผม
รับสัมผัสนะฮะง่ายๆซึ่ง
อืม
ลูกแมวน้ำพวกนี้เนี่ยก็ อืมพอโตหน่อยก็ เอ่อไอ้นี่จะหย่านมอยู่แล้วจริงๆต้องเริ่มหาหากินเองแล้ว
หากินเองได้
พอออกไปหน่อยเดียวก็เจอฉลาม
เอ๊ะที่ไหนที่เขาฆ่าแมวน้ำกันนะ
ไอศกิโมพวกเนี้ย
เหรอฮะ
อันนั้นคนละพันธุ์กันอันนั้นพันธุ์ขนนุ่มขนขาวฟู
ที่
เพื่อเพื่อต้อง
ญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นก็ฆ่านะ
อืม
พวกชาวไอนุอะไรพวกเนี้ยเขาก็ยิง
เออ
ใช่อาจารย์นุก็กิ่ง
ยิง
ฆ่าเพื่อ
เอามากินกินเนื้อ
เอออาจารย์เคยกินไหม
อยากลองเหมือนกันนะ
<laughs>
ครีบแมวน้ำต้มเลยฮะ
อืมนี่นี่นี่
นะฮะก็จะเห็นว่าจริงๆแมวน้ำเป็นสัตว์ที่คล้ายกับนิสัยดีนะฮะสบาย
อืม
คือถ้าเกิดชาติหน้าเลือกเกิดได้เลือกเกิดเป็นแมวน้ำก็โอนะ
อืม
มันไม่
<laughs>
มันมีใครกวนนะเออ
ทำอะไรเลยมันก็ว่ายไปว่ายมาผมไม่เห็นมันทำอะไรเลยวันๆงานก็
อาหารการกินก็สมบูรณ์นะทะเลนี้
เอองานก็ไม่เห็นทำ
ก็ต้องเป็นแมวน้ำที่มันอยู่ที่นี่สิคือไม่เป็นแมวน้ำที่ญี่ปุ่นหรือที่ไหนก็โดนฆ่า
อืม <laughs>
ไม่แต่เจอแมวน้ำที่นอนแล้วโดนฉลามกัดนะ
มาละฮะ
เออ
นอนนอนอยู่เฉยๆเนี่ยนะ
ฉลามพุ่งขึ้นมาบนหาดเลยอ่ะ
อืม
อ๋อ
เขาถึงกลายเป็นจริงๆก็เป็นต้นกำเนิดของเครื่องดื่ม
ฉลามบุกเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
นึกว่ามาจากจอ
นี่
ฉลามมันบุกตอนนั้น
ผมได้องค์ความรู้จากท่านสปชเยอะมากนะหลายเรื่องเลย
นอกจากฉลามก็ยังมีไอ้พวกวาฬนะวาฬเพชฌฆาตอันนี้ก็ พุ่งกันมากิน
แล้วมันอยู่มันอยู่บนหาดทรายนี่มันจะ ไอ้พวกนั้นมันจะกระดึบมา
มันพุ่งมัน พุ่งกันมาแล้วมันก็คลานลงไปเองได้
อ๋อไอ้เหมือนคนที่ไม่รู้เรื่องก็คิดว่าปลาพวกนี้เกยตื้นก็พยายามไปดันจริงๆแล้วมันไม่ใช่ในปากยังคาบแมวน้ำอยู่
อืม ก็ เออ <laughs> คนละอย่าง
มันคนละเรื่องกันแล้วพี่
คนละอย่างกัน
เอากลับมาสู่ไอ้นี่เป็นพวกไอ้ตัวนี้สงสารมากเพราะว่าแม่หาย
อืม
จะ คลานไปเรื่อยๆพยายามหาแม่
โดน โดนฉลามกินหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้ฮะก็มันก็มีปัจจัยเสี่ยงก็ไม่เล็ก
อืม ฮะ
ฉลามกับลาปากอสก็เพียบไม่ไม่น้อยด้วยมีเยอะแล้วแต่ละตัวเนี่ยลองคิดเอาเองเมื่อกี้แมวน้ำตัวแค่ไหนฉลามมันก็ต้องตัวใหญ่กว่านั้นน่ะมันถึงจะกินแมวน้ำได้
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นบางทีก็แม่ไปแม่ก็ไม่ได้กลับ
อืม
อืม
ลูกก็ต้องนะ
ตาย ลูกก็ตายเพราะไม่มีอะไรกิน
ก็ ใช่ส่วนใหญ่พยายาม
เพราะตัวผู้ไม่เลี้ยง
ตัวผู้เหรอ
อ่าตัวผู้มันก็ไม่เคย
ไม่เคยมีแนวความคิดเลยมันจะเลี้ยงลูกสัตว์เลี้ยงลูกเป็นฮาเร็มตัวผู้ไม่เลี้ยงลูกอยู่แล้ว
เอา อือฮึ
สิงโตก็ตัวผู้ไม่เลี้ยงลูกเป็นเรื่องปกติเสือเองก็ไม่เลี้ยงครับเสือเรื่องปกติมากจริงๆมันเป็นอะไรที่เราควรจะเลียนแบบ
อือฮึ
ทำไมอ่ะ
<laughs>
นะฮะเพราะฉะนั้นลูกแมวน้ำก็ต้องคลานไปด็อกๆน่าสงสารไปเรื่อยๆอาจจะคุณผู้ชมดูแล้วอาจจะจริงๆแล้วผมบรรยายไว้หมดนะฮะใน
อืม
ดี วี ดี ที่แถมคู่กับหนังสือกาลาปากอสนะ
อืม
อืม
ครับเป็นแต่ว่าอันนี้ก็เอามาให้
เอามาให้ดูเฉยๆ
ให้มาดูคุณผู้ชมจะได้เห็นได้ว่าจริงๆแล้วกาลาปากอสเนี่ยมีทั้งความอุดมสมบูรณ์มีทั้งเรื่องราวของชีวิตของความเศร้าลูกแมวน้ำที่รอแม่จนตายเรื่องของความสนุกเรื่องของความน่ารักเรื่องของอื่นๆอีกมากซึ่งผมชุดนี้เนี่ยผมแบ่งเป็นผมแบ่งเรื่องเป็นตอนตอนตอนเป็นชุดๆเลยอย่างที่เห็นมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องแมวน้ำไม่
อืม
อืม
ว่าจะเป็นแมวน้ำหินผาหรือจะเป็นแมวน้ำ สิงโตทะเลกาลาปากอสแล้วก็เรื่องเห็นไหมฮะมันจะไปรอแม่ ตอนนี้ ทำเสียงเพลงค้างคาวกินกล้วยด้วย
ใครทำฮะ
ใช่ไหม
ลูกมันจะร้องเป็นเสียงของมันเองนะแม่จะจำได้ ถ้าแม่ยังอยู่นะ
อืมมากซึ่ง นอกจากนี้เนี่ย
นี่ตาย
เห็นไหมฮะอันนี้ก็ นอนอยู่
ออกกระกระตุก
กระตุกเป็นโรคสันนิบาต สันนิบาตลูกนก
<laughs>
เอ่อจนแบบแมวน้ำที่ไม่ค่อยมีอะไรกินมันก็จะกระตุก
อืม
นะฮะเห็นไหมเนี่ยอันนี้ตายไปแล้วกระตุกจนตายหรือจะกระดูก
จริงๆโห
หืม
โหดร้ายจริง
กระโหลกมันเป็นอย่างนี้ใช่มันเป็นยังไง ก็เหมือนเหมือนค่าไฟอะ
ๆเหนือน้ำมันด้วยใช่ไหม
น้ำมันเดี๋ยวนี้เขาก็ลดนะ
ลดอะไรเหรอโลกเขาลดกันเป็นเหรียญเหรียญ นี่ลดทีละสตางค์
ก็เรามีการจัดการทรัพยากรพลังงานของเราเองเนี่ย
ในขณะที่เขา ขึ้นอันนี้ขึ้นก่อนด้วย
ก็เรามีวิชั่น
อืม
จะกัดแล้วอาจารย์
กัดอะไรไหม
มีคนไงอาจารย์หรือเปล่านะนุ่งเกง
ไม่รู้
นั่นหนึ่งใกล้ๆ
อ๋อนี่เต่าให้มันมีเต่ากับแมวน้ำอยู่สองตัวไม่เห็น
<laughs>
ว่าเต่าที่ผมจำได้ว่าที่ที่แล้วผมก็พูดเรื่องเต่าไว้แล้วมันมันกลับมาเป็นเต่าอีกวะ ฮะ
เต่า ไอตัวนี้เพิ่งออกไข่
ไอ้ที่ที่แล้วมันก็เพิ่งออกจากไข่ไม่เหรอพี่เล็ก อ๋อนี่นี่จะจบแล้วนี่กำลัง
นี่
sum up ก็คือหมายความว่ารวบรวมฉากที่ตื่นเต้นเร้าใจในกาลาปากอสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเต่าทะเลที่โดนนกจิกกินนะฮะที่ฉายกันไปเรียบร้อยแล้วเรื่องของนกอัลบาทรอสที่พยายามจะจัดการกับสาวแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้ <coughs> นะฮะก็พยายามจะกดสาวไว้แล้วก็จะจะจัดการที่ อ่ามีเรื่องของการจีบกันเรื่องของอะไรหลายๆที่เราดูกันไปหมดแล้วนะครับอ่านี่ก็จะเป็นฉากสุดท้ายของกาลาปากอสซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในหนังสือที่คุณเมย์ ถืออยู่
ผมกำลังอ่านหน้าหน้านี้อยู่ฮะ ใครเขียนอะไรบ้างก็ไม่รู้
อ่ามีห้าคนไง
ห้าคนมีชาคริต
ชาคริตเขียนภาษาอังกฤษ
เร
เขียนภาษาอังกฤษสองคนนี่เขียนภาษาไทยไม่เป็น
อ่าฮะ
อ่า
แล้วใครนะเอ่อ
มีพิติ๊ก
พี่ติ๊ก
พิติก
อืม ทิศหอวัง
คริสสวังแล้วก
อืม
แกงส้ม
็เก่งศพ
อืม
คริสจะมีหัวใจให้
คริสจะมีหัวใจและแกงส้มอ่ะ
เก่งส้มมีส้ม
ไม่คิดว่าจะได้มาร่วมผจญภัยกันครับเนี่ยเหรอ
อะไรประมาณนั้นนะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกเป้าหมายของเราคือมีให้ครบห้าคนแล้วก็ขายหนังสือ
ชาคริตลายมือสวยนะ
ชาคริตในมือสวย
อ่า
แต่อ่านไม่ออก
Thanks for the knowledge and keep
ต้องซื้อไปฮะเราจะรู้ว่าเขาเขียนอะไรมั่ง
อะไรเนี่ย
ใช่อย่าไปพูดหมดสิ
อืม
นะฮะ <coughs> ซึ่งเรื่องพวกนี้เขาก็ขอบคุณกันหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับสำหรับหนังเรื่องกาลาปากอสซึ่งจะเป็นคลิปแต่แต่ถ้าเกิดจะดูให้รู้เรื่องเนี่ยก็ซื้อเล่มนี้ไป
อืม หมายถึงว่าไอ้คลิปที่ว่านี่คือคลิปที่เป็นหนังที่ ดาราพวกนี้ก็ไปกันมาเนี่ยเหรอ
เขา หนังเนี่ยหนังเนี่ยคือหนังยาวรวมทั้งหมดก็ประมาณสักเกือบชั่วโมง
อ่าฮะ
อ่ามีผมอัดเสียงอยู่หลายตอนเลย
อ๋อเหรอ
จะมีเสียงผมออกมาเป็นช่วงต่างๆเช่นแบบช่วงกำลังสำนึก เกิดอาการรักธรรมชาติก็จะมีเสียงอาจารย์ธรออกมา
โอ้
บอกไปอัดหลายรอบเลยอัดเครื่องอัดยังยักษ์เลยกว่าจะอัดได้
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหม
เช่นบอกว่ากาลาปากอส
เครื่องอัดจริงๆมันเป็นแค่ตัวแบบไอ้นี่นะแต่จริงๆเขาใช้ iPhone อัด
เอ้ยไม่ไม่ไมโครโฟนสี่ห้าตัวก็จะพูดอย่างเงี้ยก็จะ
อืม
ซึ้งๆฮะก็บอกทุ่ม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 หวานหวานซึ้งซึ้ง
นี่นี่นี่เราจัดรายการไปเราจับเวลาด้วยป่ะครับเนี่ย
ไม่เคย
มันกี่นาทีแล้วฮะ
มันก็
นี่ยกมือนี่คือให้หยุดหรือว่าหรือกำลังทำมือเข้าสู่อะไร
เขาทำไอ้นี่ไง
โอ้
Mockingjay
โอ้โห <laughs> แล้วไง
หืม
แล้วไอ้หนังที่ว่านี่มันจะออกมันไม่ได้ลงอินเทอร์เน็ตเหรอฮะ
อ่าเขาต้องฉายโรงเต็มๆให้ดูถึงความยิ่งใหญ่จากการตาแล้วก็จะได้เห็นน้องคริส
อ่าฮะ
น้องคริส
อ่าฮะ
เต็มตา นะฮะอ่า
น้องคริสน้องคริสจะมีอะไรเต็มตาฮะ
ก็ลองไปดูเอง
อืม
อ่าแล้วก็จะส่วนไอ้ย่อยๆที่จะอาจจะออกตามทีวีนี่จะเป็นคลิปสั้นๆนอกจากนั้นของพี่ติ๊กก็วันที่ห้าธันวาวันเฉลิมก็จะมีอ่า
รายการของเขาใน Navigator
ที่ถ่ายกันไป
มา
ไปกันกี่วันนะตอนนั้น ห้าวัน
สิบเอ็ดวัน
สิบเอ็ดวัน ก็ถ่ายพี่เขาถ่ายกันไปสองร้อยกว่าชั่วโมงใช่ไหม
ประมาณนั้นนะแกจริงๆเกินด้วย
ใช่ไหมเพราะว่าสองกล้อง
ใช่สองกล้องช่วยกันถ่าย
เออ
อืม
ขยันมากนะปกติเวลาเราถ่ายทำทำรายการทีวีนี่ คือคือเก็บภาพเยอะก็จริงนะแต่ว่า ไม่มีใครเก็บเยอะขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่เขาทำมาบ่อยไงเขาเลยรู้ว่าควรจะเก็บยังไงถึงเอามาใช้ได้
แต่มันเยอะไง
ของเขาติ๊กเขาออกทริปเดินป่าบ่อยไงรายการเขาอะ
อาจารย์เห็นเขาเห็นเขาถ่ายใช่ไหม
เนี่ย
เห็น
กล้องนี่เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งติดตัวเลยใช่ไหม
ใช่สองตัวด้วย
<laughs> สองตัวด้วย
เห็นเดินผ่านบูบบูบบูบผมบอก
<laughs> เก็บหมดทุกอย่าง
บูบบูบบูบ ติ๊ก
ถ่ายอะไรกันเยอะแยะ
Navigator สิบปีนะเที่ยวกับธรณ์เนี่ย
ยัง
<laughs> เอามาใช้
คือเที่ยวทอนจัดมาเยอะกว่านะแต่ว่าฟุตภาพเนี่ยไม่เท่าพี่ติ๊กถ่ายมาสามเดือน
อืม
สองวันเนี่ยไม่เท่าเลยว่าจะสามเดือนเลยเพราะฉะนั้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นฝากกันไว้นะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่สนใจนะครับแน่นอนว่าเมื่อเปิดโลกจึงเปลี่ยนของกาลาปากอสเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มีรายละเอียดอยู่ในนี้แล้วก็ฝากคุณผู้ชมไม่ว่าจะไปดูตามร้านหรือจะสั่งซื้อมากับเราก็ไม่มีปัญหาเพราะผมได้ค่าลิขสิทธิ์เท่ากันแต่อีกเล่มหนึ่งที่เอาหายไปไหนอะ
นี่ไง
เอ้ยไม่ใช่สิแล้วโตเกียวอ่ะ
โตเกียวไม่ได้เอามา
อ๋องั้นฝากไว้เลยแบบไม่ต้องมีปกเงินเยนคุณผู้ชมเงินเยน
เงินเยนมันตกอ่ะ
มัน
เลย
ดีเก้าบาทแล้วมันแลกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหวานใจไปโตเกียวเจอได้ตามร้านหนังสือทั่วไปหรือจะโทรสั่งซื้อก็ว่าขายอ่ะลืมหนังสือ
อ่า
อืม
มา
โทรศัพท์ไปสอบถามได้ฮะศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สามแล้วก็ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หกนะครับทั้งสองเบอร์นี้ไม่ว่าจะสนใจกาลาปากอสโตเกียวหรือปักกิ่งเล่มนี้รวมไปถึงอาเซียนสมายโทรศัพท์สอบถามได้ทั้งหมดลดราคาพิเศษและที่สำคัญจัดส่งให้ถึงบ้านด้วยนะฮะเป็นราคาที่ซื้อตามร้านก็ไม่ได้ราคานี้นะ
ใช่ราคาเต็มฮะตามร้าน
ซื้อตาม อืมซื้อถ้าอยากซื้อราคาเต็มไปที่ร้าน <laughs> แต่ถ้าอยากซื้อแล้วให้ส่งถึงบ้านและลดราคาด้วยก็โทรศัพท์ไปสองเบอร์ที่ว่าตรงนี้
อื ม
ดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะครับหรือจะเข้าไปติดตามแนะนำติชมต่อว่าอะไรอาจารย์ธรก็พิมพ์เข้าไปที่ Facebook อาจารย์ธรได้นะ
บล็อกเลย
บล็อกไม่ได้มีปุ่มให้ follow อยู่
ไม่ผมบล็อกหมดแล้วใครก็ตามบล็อกต่อให้ไม่ follow มาเขียนผมผมผม public อยู่แล้ว แค่เขียนแค่จะกินนิดเดียวก็บล็อก
โอ้โห
จะเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อเขียวเสื้อฟ้านิดเดียวแล้วบล็อกหมด
นี่คือเหตุผลที่ผมไม่ไม่พยายามคอมเมนต์อะไรเลย
อืม ใช่แล้วอยู่เฉยๆดีที่สุด
ไลค์อย่างเดียว
กดไลค์กับชมไว้
นะฮะเข้าไปที่ Facebook อาจารย์ธรได้พิมพ์คำว่า T H O N ธรนะครับแล้วก็เข้าไปติดตามผลงานการทำงานในแต่ละวันที่อาจารย์ธรเขียนว่าเป็น Diary สปชลองไปอ่านดูนะฮะดูรายละเอียดทั้งหมดเพิ่มเติม Facebook อาจารย์ธร Facebook สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ชมรายการย้อนหลังเข้าที่ ยูทูบ ดอท คอม พิมพ์หาคำว่าเที่ยวกับธรวันนี้พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ